ตอนนี้ลูกแมวออกเด้อพี่น้องเด้อ ลูกแมวกำลังออกพี่น้อง เออ นอนลงลูก นอนลง เออ ออกง่ายลูก ออกง่าย เออ ออกง่ายลูก ออกง่ายลูก เออ เออ นอนลง ไปนอนที่นอนเด้อ นอนเด้อ นอนที่นอน แม่ปูให้เด้อ ออกเด้อพี่น้องเด้อ เด้อ สีหยังพี่น้อง สีหยังพี่น้อง เออ ออกง่ายลูก ออกง่ายลูก เห็นบ่พี่น้อง นี่ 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 เป็นครั้งแรกในชีวิตของอ้นศิลปะพี่น้องเด้อ นี่ ออกอยู่ในที่นอนน้องอาย น้องต้นหอมพี่น้องเด้อ นี่ สีหยังเฮ้ย ลูกแมวเฮ้ย
ตาย
หึ เว้าไปอีกละ
ตาย ตาย
บ่ตายดอก
ตาย
อ้าว คือว่าซั่น
แมวออกมาไม่มีเสียง
หึ
น้องไม่มีเสียง
บ่ คือว่าซั่นวะ
ตาย
บ่
เสียใจ
จังว่าออกคือดิ้นแอ๊กทีเดียวเรียบร้อยเลย
ตายไหม ไม่เห็นมีเสียงร้องเลย ปกติถ้าเห็นแมวออกลูกมันต้องมีเสียงร้อง
แม่นบ่ เฮาบ่เคยฮู้กัน เดี๋ยวก็ฮู้ เดี๋ยวเบิ่งอาการไปเรื่อย
พ่อมันอยู่ในท้องแม่มันนานมากเลย
ใช่ ได้ยินเสียง
มีตัวเดียวนี่บ่
สอง รอออกก่อน
บ่ เบิ่งกันพี่น้องว่าลูกแมวเฮาจะค่อยรอดเด้อพี่น้องเนาะ ค่อยรอด
รกยังไม่ออกเลย
เออ เดี๋ยวใจเย็น
รกยังไม่ออกเลยลูก
เดี๋ยวเบิ่งก่อน สังเกต สังเกต เฮ้ย บ่ตาย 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 อ้าปากแล้ว เห็นแล้ว
มันไม่มีเสียงฮ้อง มันออกโดนเมื่อกี้เนี่ย ผมจะ
อ้าปากเด้อพี่น้องเด้อ นั่น ดิ้นแล้วพี่น้อง ที่แรกมิดไปโดนเติบพี่น้อง นี่ โอ้ย ใจเสียเลยพี่น้อง หันพี่น้อง เออ รอด รอดแล้วพี่น้อง รอดแล้วพี่น้อง เพราะว่าฮ้องทีเดียวพี่น้องเด้อ ผมนี่ฮ้องแอ๊กทีเดียว เรียบร้อยเลยพี่น้อง มิดไปจัดไปเลยพี่น้อง แฟนผมคิดว่าตายพี่น้อง ตกใจเบิดพี่น้อง เพราะว่าผมก็บ่เคยเห็นเหตุการณ์นี้เทื่อพี่น้องเด้อ
เขาจะอุ้มยังไง
เฮ้ย อย่าอุ้ม อย่าอุ้ม ปล่อยธรรมชาติก่อน นี่
ปล่อยให้คุณแม่
ให้แม่ดูแลก่อน เออ เฮาอยู่นี่ล่ะ เบิ่งเพิ่นกัน พี่น้อง นี่
มันกินสายสะดือมัน
หายใจแล้วพี่น้อง หายใจแล้ว แมวหายใจแล้ว ลูกแมวหายใจแล้ว สีหยังล่ะเห็นเลย
สีเหมือนไอ้มด
หึ มันหางกุ่นนี่สีชะมดเลยนี่ แม่นบ่
แม่ก็สีดำอ่ะ ใช่
เอารอขนแห้งก่อน
ใช่
เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ มีลมหายใจอีหลี
โอ้ย เดี๋ยว เลี้ยงลูกแมวรอบที่สอง
ขอให้มีลมหายใจ
เก่ง ใช่ ดีใจ
ความที่นอนลูกฉัน ฉันต้องไปซักซะแล้วคืนนี้
เออ เป็นหยังดอก
ลูกฉันจะนอนไหนคืนนี้
หมานงานหมาน พอดีเห็นกับมันหมานรวยๆ พี่น้อง นี่ ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยเห็นพี่น้องเลย ครั้งแรกในชีวิตครับผม ตี 3 กว่าพี่น้อง วันที่ 19 วันที่ 19 พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปลูก อย่าลากลูกไป
อย่าลาก
ลูก เงินลูก เออ เงิน เออ เงิน เงิน เออ มานี่เด้อ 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 เงิน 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 มานี่เด้อ ลูกเด้อ
มันจะตายเพราะมันลากนี่แหละ
เงิน เงินนี่มาอยู่นี่เด้อ เด้อ
ให้มันนอนลงสิ
เออ นอน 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 นอนนี่ เออ นอนที่นอน เออ เออ เออ
น้องดิ้น น้องดิ้นใหญ่เลย รอเอาแล้ว
เอาอะไรกันใต้โซฟา
หาหมอนกันมา เออ หาผ้าห่ม
ผ้าห่มกันให้เองเข้าไป
เดี๋ยวมันได้โอกาสวิ่งหนีเข้าไปอีก
ได้พ่อ อะไรวะ
แล้วผ้าห่มมากั้น
โอ้ย จะลากลูกไปหยัง หืม อยู่ในผ้านี่แล้วนั่น ดิ้นเลยเด้อพี่น้องเด้อ ลูกแมวผมดิ้นล่ะ ในผ้ามีหรือเปล่าลูก
แค่นี้ก็พอแล้วแหละ
ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้อง